ค่ะก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ เราก็มาแล้วนะ ตามคำเรียกร้องนะคะว่าอยากจะเห็นฮอลลี่หมดตัวกันเยอะเลยนะ ก็เราจะเอาให้หมดตัวนะคะ เพราะว่าเพชรเรามีแค่ สามพันห้าร้อย ทุกคน เออ มันก็ได้หลายกล่องอยู่นะ น่าจะปิดสักจี้หนึ่งเลยเนาะ ก็ที่ไม่มีนะคะ คือไอ้จี้นี้ อะไรวะ เครื่องขยายอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็จี้นี้นะคะ เป็นยานเนาะ เดี๋ยวเราก็จะสุ่มหากันให้หมดกันไปข้างหนึ่งอะทุกคน เออ ถ้าเพชรเราไม่หมดก็นะ <laughs> แต่ไอที่หมดหนูว่าเพชรแน่นอนอะดูทรง อ่ะก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวฮอลลี่จะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้าไปกดให้แล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดฝากเข้าไปกดให้ด้วยนะทุกคน ฮอลลี่จะเอาไอ้มันมีงานเนาะ งานชิ้นนี้นะคะ เขาจะเอายอดไลค์เนี่ยไปเทียบกับคะแนนนะ ก็มีหลายกลุ่มอยู่นะคะ ห้องของฮอลลี่นะ ก็ฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ฮอลลี่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันแล้วนะ หนึ่งไลค์ของท่านเท่ากับคะแนนของเรา เออ ก็ฝากด้วยนะ สำหรับกลุ่มของฮอลลี่นะคะ มาอ้อนวอนทุกคนเนี่ย เอาจริง <laughs> อ่ะ ก็ถ้าเราจะซื้อจี้ใช่ไหม ฮอลลี่ว่าทุกคนคงรู้แล้วแหละว่ามันต้องไปซื้อในแพ็คนี้นะคะ ก็มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ยากตรงอะไร ยากตรงกดเนี่ยแหละ ก็เขาขยายช่องจี้ไว้ให้แล้วเนาะ แปดร้อยอะค่ะ มันจะตันไหมล่ะ อ่ะซื้อไปให้มันหมดก่อนนะ ให้มันเหลือ สามพัน ส่วนไอเว้นการ์ดในเว้นนี้นะคะ คงไม่ทำนะทุกคน ปิดไอตัวนี้มา มันชื่ออะไรวะ เนี่ยมันชื่ออะไรไม่รู้ที่มันยังมีบัฟตอนนี้อะ ลิลินนะทุกคน เอาไปเล่น เอาไปลงลีกนี่คือแพ้รัวๆนะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะคะ <laughs> หรือว่าเราเล่นมันไม่เป็นวะ ไปเจอตัวคนอื่นเล่นคือเราแพ้เขานะ แต่พอเราเอาไปเล่นเองเราแพ้ทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมเป็นแบบนี้นะคะ เออ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้หมดก่อนเนาะ เปิดไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้หาจี้ง่ายๆเนาะ อือหือ มันคงไม่มีหรอก น่าจะยากอยู่นะ อ่ะ ลูน่า ลูน่า เอสักอันได้ไหม แสงลูก อือหือ ไม่มีแสงก็คงเป็น เอ แหละค่ะ <laughs> อ่ะ ป่าเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะทุกคน อึ๊บ อือ ติดแสง นั่นไง ติดแสง เขียนแบบหนึ่งครั้งนะ ฮึบ การ์ดดำก็มา มันลุ้นนะคะ เพราะว่าเราเพชรน้อยอะทุกคน สามพันห้า ถ้าเทียบกับเว้นตอนนี้คือน้อยนะ เอาจริง โอ้ย กดผิดว่ะ คนอื่นมันห้าพัน หกพัน ยังปิดแค่จี้สองจี้นะคะ อื้อ ดูดมาทำไม มีสองสามอันแล้ว ไม่ต้องมาแล้วก็ได้ เอ เรามีแค่อันเดียวอยู่นะ เอ ไม่มาเลยค่ะ เอ ยังยากอะทุกคน อือหือ ห้าร้อยของเราจะไม่ได้อะไรเลยเหรอ ฮึบ เอ มาแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราปิดแล้วเราซื้อมาเกินเราคืนได้ไหม <laughs> เราจะเอาจี้ไปคืนได้ไหม เอ รัวๆเลยค่ะ เราไม่น่าถามหา เอ เลยเนาะ พี่จีค่ะ ขอคืนจี้อย่างเงี้ย ปิดหมดแล้วอะค่ะ ขอเพชรคืนได้ไหมอย่างเงี้ย ได้ไหม <laughs> อะ อื้อ แสง เอส มาว่ะ อะ พอนะคะ บี ล้วน ห้าร้อยของเรานะ ห้าร้อยห้าสิบ ปะ ต่อ ซื้อเป็นพันเลยดีกว่า เออ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ มา มารอบนี้ใจปั้มมาค่ะ อ่ะ ไปค่ะ ก็ซื้อไปแล้วนะ หนึ่งพันเต็มๆนะคะ อือ มาให้ชื่นใจหน่อยเถอะ จี เอ็ม มันล็อกนะทุกคน มันรู้ว่าเราไม่มีอันไหน มันล็อกแน่เลย <laughs> สำหรับคนที่มีแล้วทำไมมันออกง่ายจัง แล้วแปลนยานอยู่อันสุดท้ายด้วยนะ คิดว่าอันสุดท้ายน่าจะง่ายนะคะ นั่นไง นั่นไง อือ มาแต่ เอ นะ เอ รัวๆเลย อะ ให้เขาสโลว์สักหน่อย อึ๊บ เอี่ยงวะ พอเถอะ ไม่มีแสงเลยนะคะ <laughs> เอี่ยงวะ เนี่ย อือ อึ๊บ ถุงมือ ทุกคนพันห้านะทุกคน อะ เอส มา บ้าบอคอแตก อะ อื้อ อะไรวะกลมๆ <laughs> อะไรคือกลมๆ <laughs> ไปดูก่อน อีหยังวะกลมๆ โอ้โห โอ้โห ตาไม่เคลื่อนย้าย ไอ้ตานี้สำหรับส่วนตัวแล้วไม่ชอบนะคะ มันไม่ค่อยออกทุกคน สู้ไอ้จี้ที่เจาะฟองไม่ได้อะ มันกันครั้งหนึ่งก็จริงอะ กันครั้งหรือว่าสองครั้งอะ นั่นแหละ แต่ถ้าเทียบกับว่ายกเว้นค่าผ่านทางอะ มันสู้เข็มไม่ได้นะคะ ใส่เข็มดีกว่า อะ แล้วหาอย่างละสามอันด้วยนะประเด็น เยอะจัดเลยอะ อื้อ อึ๊บ สักอัน อื้อ เหมือนกันเลยนะ อย่างกันนัดกันมาค่ะ อ่ะ ต่อนะคะ ไม่มีคำว่าแสงเลย มาแต่เอรัวๆเลยจ้า จะหมดแล้วเนี่ย อะไร เออเหอะ เอติดทุกดอก โอ้โห ยากอยู่นะ ใครหมดเท่าไหร่ปิดอะไรบ้างคะ เราอิจฉาคนที่ปิดอะค่ะ <laughs> อืม มันไม่มีแสงให้เราดีใจเลยเนาะ อึ๊บ มาแล้วแสง S ค่ะ มาแต่ S อะค่ะ อ่ะ ซื้ออีกพันหนึ่งค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปซื้อก่อนนะ ซื้อตรงไหนวะ หัวร้อนจนงงงงหมดแล้วอะค่ะ เงียบกิ๊บ อ่ะ หนึ่งพันของเราผ่านไปนะคะ ปะ สุ่มเลย แสง แสง อื้อ มาแล้วหนึ่งอันใช่ไหม สีทองใช่ไหมอ่ะ น่าจะใช่นะ เราจะมีเป็นยานเอาไว้โดดแล้วนะคะ ตอนนี้นะ อึ๊บ ปกติไม่มีแปลนยานใส่แต่สปริงนะคะ โดดได้สองครั้งทุกคน ถุงมือ ฮึบ อือหือ เอ กับ บี ล้วนๆเลยจ้า อึ๊บ มงกุฎ <laughs> เอามาทำอีหยังวะ อึ๊บ อือหือ มาหน่อย มาหน่อย มาอย่างละหนึ่งแล้วอะ เนี่ยแหละ อื้อ สองแล้ว อีกอันหนึ่งก็ได้วะ ปิดสักจี้ก็ได้วะ <laughs> อือหือ เงียบกิ๊บ อ่ะ อึ๊บ น้ำหอม เขาไม่ใช้กันแล้วค่ะ ไม่ต้องมาแล้วก็ได้นะ อือ เอ กับ บี อันนี้แหละ อึ๊บ อ้อเหรอ <laughs> อ่ะ มาสักหน่อยสิ มาสักหน่อยสิ อ่ะ เอ มานะคะ ก็คือไม่ติดแสงเลยอะ ถ้าติดแสงสักหน่อยก็จะมีลุ้นนะคะ แสงหายแล้วจังหวะนี้ อันนี้แหละ อื้อ ปิดแล้วนะคะ หนึ่งจี้ ดูดไม่รู้จะเอามาทำไมนะ มีสองสามอันแล้วค่ะ อื้อ ไอ้กลมๆ กลมๆก็มา ขาดกลมๆอีกอันหนึ่งนะ อึ๊บ เออ ไม่น่าลุ้นเนาะ <laughs> ลืมไปว่ามีแต่ เอ อ่ะ อันเนี้ยแหละ ฮึบ เนี้ยแหละ เออ อีกร้อยเดียวเนี่ย ใช่ไหม สองอันก็หนึ่งร้อยนะคะ อือหือ เงียบกิ๊บ ปะ อีกหนึ่งพันเราบอกแล้วนะ เราจะเอาให้หมดนะคะ เพื่อจะให้ลุ้นนะ เราขอห้าร้อยก่อนแล้วกันนะคะ ให้มีกำลังใจในการซื้อต่อไปหน่อยนะ มาอีกสักอันก็ได้นะลูก อันแรกก็ บี ล้วนเลยจ้า อ่ะ อือ อันนี้แหละ ฮึบ อะไรวะ <laughs> ทำไมมันไม่มาสีทองวะเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่คือจี้ อันแรกใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะ อ่ะ ไม่ได้อะไรเลย เราไปดูค่ะ มาอย่างละอันสองอันเนี่ย ตอนนี้เราปิดไปแล้วนะ สามสี่ สี่สาม ได้อยู่ ตอนนี้ เอ เราเกินแล้วนะ อ๋อ อ่ะ เราขาดแค่นี้ทุกคน หนึ่งพันเราจะปิดไหมอะ ปิดอีกสักจี้ได้ไหม ปะ ต่อเลยนะคะ คือไม่ติดแสงเลยอะจ้า เอ ไม่ต้องมาแล้วนะคะ นั่นไง เอ ไม่ต้องมาโผล่มาจนได้ อื้อ อื้อ ปิดอีกหนึ่งจี้นะคะ แต่เราไม่อยากได้เลยอะทุกคน <laughs> เอี่ยงวะ เนี่ย เหลืออีกสองอันคือจี้ที่ฮอลลี่ไม่มีนะ แต่เราไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราปิดจี้ที่เรามีหมดแล้วนะ ส่วนจี้ที่เราไม่ปิดคือจี้ที่เราไม่มีนะคะ ทำไมใจร้ายกับเราจัง อะ มาหน่อย มาหน่อย ไม่มาเลยจ้า แสง เนี่ยแหละ อันเนี้ยแหละ อึ๊บ อื้อ ขาดอีกอันเดียวทุกคน ขาดอีกอันเดียว ปะ ต่อแล้วแหละจังหวะนี้ เหลืออีกห้าร้อย เอาให้หมดนะคะ อ่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้กลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ <laughs> รวยแต่ทองเลยทุกคน ทองที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ส่วนเพชรนี่สิ เอาเต็ม โอ้โห ขายทีละร้อยเลย เกิน มาหน่อยทุกคน อันเดียว ขอปิดหน่อยนะ เราไม่มีนะ อื้อ สามอันทุกคน อันแรก อือหือ มาทำไมวะน่ะ อันนี้แหละ อือหือ <laughs> ขาดอย่างละอัน ทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ แต่เราหมดแล้วนะ อือหือ ไม่มีแสงเลย ไม่มีแสงเลย ตอนนี้เหงื่อออกเต็มเลยค่ะ เหงื่อออกซึกซึกซึกเลยเนี่ย เนี่ยแหละ เออ ก็คนมันไม่มีเพชรอะนะ มันก็จะลุ้นเป็นธรรมดานะคะ เออ ไม่ติดแสงมีล้วน ต้องท่องนะโมก่อนเปิดไหม อื้อ โอ้โห เอส เอส ก็มาค่ะ เฮ้ย มาหน่อย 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 เหลืออีกนิดเดียวเนี่ย อื้ย แสง แสงไปไหนลูก โอ้โห สองกล่องสุดท้ายทุกคน ขาดอย่างละอันนะ ขาดอย่างละอันนะ โอ้โห อันสุดท้าย แสง อื้อ อันนี้แหละ โอ้ เราต้องท่องนะโมก่อนเปิดไหมอ่ะ อื้อ ไม่ปิดนะคะ <laughs> บ้าบอทำไมวะเนี่ย โอ้โห ทำไมเขาใจร้ายกับเราอะทุกคน อะ ดูนะ ตอนนี้เกินมาหนึ่งนะคะ แล้วส่วนไอ้สองจี้ที่เราไม่ปิดคือจี้ที่เราไม่มีนะ และสามพันของเราคือได้สองจี้ที่เรามีแล้วทุกคนคิดดู เออเหอะ เราควรจะดีใจไหมที่เราปิดอะค่ะ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าอย่างน้อยเราก็หมดตัวเนาะ <laughs> ปิดสองจี้ก็ยังดีกว่าไม่ปิดนะคะ ก็ก่อนที่จะไปนะทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์ให้คลิปที่ฮอลลี่แปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามค่ะ